พี่น้องขัวมันสุกจักหน่อยครับ ถ้าว่ากับสุกกันล่าครับ ลง
สามผัก
โอ้ถ้าพักก็ได้เครื่องหม้อแล้วพี่น้องเลย
หอมห่วยห่วยหอมผักคุณเลือดนี่ว่ะเนาะ
พี่น้องดมบ้างนะ
โอ้ ผักไหล
สวัสดีครับพี่น้องปองปายสุขุสุขคนครับมื้อนี้เช้านี้ครับที่มี FC มายามมาจากไสก็ไฟรุ่น
ยังว่ามาโกสุม
พัตโกสุมติ
ไปรถชลบุรี
ไปรถชลบุรี
ไป เบิ่ง
ไปเบิ่งกันครับพี่น้องว่าเพิ่นมาจากคนครับพี่น้อง
กาแฟมาเร็ว โอ้
สวัสดีครับสวัสดีครับ <laughs> ไหนเนาะไกลวะเนาะครับ
เดินสายอย่างเดียว
สวัสดีครับ
นะครับ
สวัสดีครับ
ได้เมื่อไรเฮ็ดอ่ะ
โอ้เดี๋ยวนี้อยู่ครับพ่อได้ป้นนี่ละ
มาเดี๋ยวก็ละครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
อุดรหนองคายพุ่นละมา
โอ้ตะไกลแล้วครับ
ครับประดามเขาเนี่ย
มาเขามานางกันครับ
ประดามเวียนมา
ครับ
โอ้ได้หยังเนาะครับเนี่ย
น้องวะ
น้องงัวพะนะแม่มไฟรุ่น
สุดยอดสุดยอดนี่ พอดีดังไฟขึ้นต้มมันนี่เตี้ย
กาแฟ
พ่นน่ะ เอาไอ้เกียรน้องงัวพะนะ
โอ้คือตันดีเลย
บ่ค่อยนับบันไดครับพะน้องเมียกะติไข่อยู่
ตันนี่เลยครับ
<laughs> เป็นได้ไอ้ไก่บ่ครับไอ้
โอ้นี่มาได้
ผมมาจากอุดรก็บ่ไกลครับ
อ๋อ นางกันครับกินน้ำกินท่า
บ้าน
ผมเคยได้โทรศัพท์
ตามหาทางเรื่อยๆบ่ครับ
ครับ
อันนั้นแล้วก็สิบ่ไกลเทียนบ่ครับบัดนี้ฮู้จักแล้ว
ครับบ่ไกลหรอก
เห็ดปวกครับ
แม่บีมา
เห็ดปวกเห็ดปวกหน่อยอยู่ฟังพุ่นครับ
เอา
ตันครับ
กาแฟว่าจะเห็นพี่น้องมานี่มันนั่นเลยหรอก
นี่แหละครับกาแฟ ตอนรับดีบ่ดอกเล่า
นี่ได้ครับ เถียงหน้าพี่ละเย็น
ตันดี
สวัสดีครับ อ้วนครับสวัสดีอ้วน
เอาไปเฮ็ดหยังมา
อุดมสมบูรณ์
<laughs> ลมแบบว่าตั้งใจ
ไปหาหนูอ่ะ
ตามลงเร็ว
ครับเดี๋ยวผมนี่แหละครับนั่งตั้ง
นั่งเทิงเถียงหน้าเถียงไปรุ่น
ตู้ของผมลมว่าอัน ว่าอยู่ว่าหันโอ้ยว่ามันสิพังเบิด ไปยิงไปนะ ผ่านหาเจ็บเห็นพอดีพยรุ่นบ่ไปน้ำมูไปอันซื้อปลามาปล่อยมื้อเช้านี่ก็เลยอันโอ้ยบอยดอกหลายอยู่ก็เลย ให้หมู่ทีมงานไปก่อน
นี่แหละครับเห็ดปวกแม่น้องไผ่ล่างแล้วครับนี่
แม่น้องไผ่ว่าสิแกงแหมพี่น้อง
แกงติ
หน่อยก็แกงหน่อยละ
แม่นอยู่ของหน่อยก็แซ่บคือเก่าล่ะนี่เห็ดปวกครับไก่น้อยครับ
อันนี้เห็ดปวกไก่น้อย
อันนี้ล้างเรียบร้อยครับย่องดูบ่ได้แล้วมันสิมุน อันนี้แม่นบักบวบครับนี่ แม่น้องไผ่ว่าสิแกงพะนะ
ใส่น้ำกันนี่ล่ะพี่น้อง
เปลี่ยนเมนูใหม่แล้วครับแม่น้องไผ่ว่าสิแกงจะกี้ว่าสิป่นเนาะ นี่นะครับฝีมือล้วนๆครับพี่น้อง มาล้างแล้วซีลแล้วก็ได้หลายอยู่ดีแล้วเนาะ
หลายเติบอยู่
สิพยายามสิบ่ซิมดอกแม่น้องไผ่ หันมาทางพี่ครับพี่น้องมื้อนี้ แฟนครับเพิ่นมายามครับเพิ่นซื้อน้องงัวมานำครับพี่น้องกว่าน่ะ โอ้พี่น้องเอ้ยกว่าน่ะ คนโบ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 เขาคุยว่าสู้แล้วสิ ซอยออกอ้อมพะนะแม่น้องไผ่ แม่น อ่ะ น้องงัวนี่บ่ปานใดครับแม่นน้องเมียก็สิไคแน่เนาะ นี่ก่อนนะแม่น้องไผ่ว่า <laughs> อ่ะหัวอะไรที่นี่ สุกแล้วครับ
ห่วยเป็นอมปอมแปมดีแท้เบ้าปุ๋ย ได้เวลาแล้วครับเบ้าปุ๋ยก็สิเอาหนองงัวมาหั่นเนาะ
ซอยครับบาด แม่น
มันกลับเอาเบิดพอดีเด้อล่ะพอดีพอดีคำพอดีพอดีเนาะเบ้าปุ๋ยเนาะนี่เนาะ
โอ้ส่ำนี้ล่ะพอยั่วๆ
อย่าซีมเด้อติ ทางนี้แม่วันศิลป์ก็สิเอาเห็ดลงหม้อ
จ้ะเห็ดปวกเฮาไปเก็บมาแล้วพี่น้อง
เห็ดปวก โอ้ถือว่าหมันเนาะ
มัน
ถือว่าพอได้อยู่ได้กินอยู่ครับนี่
ได้ดี
เห็ดปวกจิกกับเห็ดปวก ไก่น้อย
เพิ่นเอาน้องงัวมา แลกกินกับอัน เห็ดปวก
<laughs> ถือใจไปถือใจมันเลยเตี้ยเอาเดี๋ยวมากินน้ำกันนะครับ แสบๆเหมือนกัน กินข้าวเที่ยง กับทีมงานกับ FC ครับเพิ่นมาเยี่ยมมายาม
คือยั่วแต่เนาะวัยรุ่น
เอาจักบาทซะเนาะว่าเตี้ย
จักบาทซะบ่
โอ้ยคัก
<laughs>
ฟังๆไปนี่ล่ะ
มันน้อยมันจนใจผู้สิแบ่งพี่น้องเอ้ย มันรุ่น
กลับจัก คำซะบ่ว่าเตี้ย
แฟนคลับรุ่นนำโอ้ยโอ้ยโอ้ยติ
โอ้ยเตี้ย ตาแสบตาแสบพี่น้องเอ้ย แต่ตอนนี้ไง เบ้าปุ๋ยจุเบิ่งแนวเตี้ยเอ้า
ย่านกล้องเลย
โอ้ยมันคือยานกล่องคือมีกี่ตัวอีกี่แต่เนาะว่าเตี้ย
อันนี้ที่ซื้อให้ผู้ละตัวเลยติ
จักหน่อยบ่ดีญาติกันเอาเด้อว่าเตี้ย
ไปรุ่น
สิมึงไปเบ้าปุ๋ยจางเข้ม
เฮ้ยมันน้อยกว่า
โอ้ยสิเบิ่งจางให้เที่ยมันจางเข้มมือสิได้ฮู้ตัว
สิเป็นจั่งใดมาจั่งใดติ เอามากันนะ โอ้หอมครับสุดยอดเลย
เตี้ย
แซ่บอีหลีครับ
ให้เบ้าปุ๋ยหั่น
ชิมหลายบ่ได้ครับเจ้าของมันยืนเบิ่งอยู่
<laughs> กินน้ำกันนั่นล่ะเนาะ
ว่าถ้าว่ามันโหดได้หน่อยก็จะเอามาสองถุงอยู่ดอก
บ่ เอา
มันโหดเบิดแล้ว
มันโหดเขา
เมียน สมควรลงอาบน้ำแล้วเบาปุ๋ยเอ้ยธรรมดาละ
บ่โหดตาขาได้ติ
หัวถอดขามันด้วยที
แขนก็หดพร้อม
<laughs>
ในเสียปั๊มนะเสียปั๊มมาขวาหนูให้กินเนาะ
โอ้ยบ่โทรมา
เมียนอยู่ มาต้องมาช่วงเดือนพฤศจิกา
เกี่ยวข้าวครับ
เมียนธันวามกราครับ
ส่วนหนูมันดี
ช่วงนั้น เมียนหนูหลายรับรองเลยว่า
บ่พลาดเลย
ปีนี้น่าสิพอสิได้อยู่ได้กินอยู่ดอก แต่ว่าเอาแล้วนี่สงสัยก็สิเบิดหลายเติบอยู่ดอกกาแฟกับสามทหารเสียออก ลุยคักอยู่
โรงเรียน
แต่หนูซิ่งกันยังกันรอดยากเด้เดี๋ยวนี้
สิ่งก็ยังดับ
แม่นว่าถ้าเห็นลีเลียดเนี่ยจัดการโดยสามทหารเสียนี่ เอากันเอา
เอาน้ำกัน
ตำมันบักพริกกันดิบใส่พี่น้องมันจังหอม
ตำบักพริกใส่อันแกงเห็ดปวก หอมๆอยู่หน่อย
จ้ะพี่น้องเนี้ย
กำหยังทางนั้นก็กำหอมตินั่น
อันผักอีตู้จ้ะ
โอ้
บ่ทันใส่
ใส่บ่ได้ใส่หมดสวนดอกใส่ต้นหนึ่งใหญ่หนึ่ง
พี่น้อง จะยำแห้งเด้อ
เป็นหยัง กินนี่แง่เลยแม่นบ่
เอา
บ่แล้ว
บ่อันนั้น
เตี้ย
แต่เกี่ยว
คันเฮ็ดปวกน้อยเนี่ยมันล้างร้อนยาก
โอ้
แม่น
พวงน้อยล่ะ
คันมันน่ะดอกสีตึงๆแน่ก็สิเด็ดได้อยู่ค่ะ
นี่ก็เอาใส่นำกันล่ะมันยังกันแซ่บโดนจังขึ้นพ้อกันโดน ทางนี้ก็มีเงี้ยตู้เฮ็ดอัน
ผักอีเลิศเดี๋ยวสวัสดีนะ
ผักอีเลือด เอาไว้
จ้าสวัสดีจ้าอันนี้ไม่ตู้นี่พวกผักอีเลิศให้ป้าปุ๋ยจ้า
เบาปุ๋ยไปออมหนองงัวครับ
แม่นนี่ผักอีเลิศเด้อ
คันสิเฮ็ดจูแก้วมันสิ
แม่นแม่น
บ่ทั่วกัน
แม่น
ออมกินผักแหน่อันนั้นแหน่นี่แหน่มันไข่อยู่ซั่นเด้ ก็มีผักชีครับนี่มีผักชีมีต้นหอม
หั่นแล้วเป็น
หั่นแล้วอันนี้มีตู้สิเอาไปหั่นเนาะ
ไป
จะได้ก็มากินข้าวเที่ยงนำกันครับ
ผักอีตูเด้อพี่น้อง
ลงหอมๆติ
ใส่หลายๆ ใส่หลายแซ่บหลาย
เคียงปรุงเคียงแต่งก็คือมีหยังแหน่ล่ะแม่วันศิลป์
ปลาแดกจ้ะ
ทำเรียนอยู่
แกง อือฮึ
นี่ล่ะมันยังหอมโดนหอมทน
จังแซ่บพี่น้อง
แซ่บ ขาดบ่ได้ดอกในอยู่นี่กินต้องปลาแดกล่ะเป็นหลักอันหนึ่งเนาะ ผงนัว
ผงรักก็ปลาแดกพุ่นนี่พี่น้อง
ใส่หลายแซ่บใส่หลายแซ่บหลายว่าติ
บ่ต้องใส่หลายผงชูรสอัน เห็ดมันหวานอยู่
แซ่บคือเก่าว่าติ
บ่หลายแม่มันสิเหลือซำนี้
เตี้ย
พี่น้องเอ้ยเอา น้ำปลานี่
เหยาะอีกหน่อยเพราะเป็นวิธีว่าติ
อันนี้ใส่น้ำให้มันตอนหลายๆ
เอาหยังแม่น้องไผ โอ้
หมกบวบพี่น้อง
บักบวบหอม
เอาลงเลย
ลองรส
พริกครับหัวยิงไข่ ใส่จักหน่อยพอได้หอมๆแม่นครับถ้ามันบ่ถูกมือพอได้เลียมือตวบๆๆๆนั่นซั่นดอกว่า
พอได้จิตใจจักหน่อยแนวติ
เราดิเราตัดเอง
ครับ
ปรุงพร้อมกันเนาะวัยรุ่น
ลงของเลยก็ได้
ปลาครับ
น้ำปลาน้อยๆว่าติ ขาดบ่ได้ก็คือผงนัวคือกันล่ะหมู่แกงเห็ดก็ว่าขาดบ่ได้ใส่หลายแซ่บหลายเพิ่นว่า
แม่น ลางคนใส่ฮอดหมาเขาจั่งว่าผงนี่มันธรรมดา
อันแนวหมู่นี่ของแซ่บนี่ว่าติ
แม่น ผู้ใดบ่สะใจใส่ฮอดล้างถ้วยจั่งว่า
มันอาศัยนัวไปโดนติ
แม่นพอได้ติดถ้วยติดชามไปนำ ปลาแดก
ความแซ่บความนัว
ปลาแดกจักหน่อยเนาะวัยรุ่นเนาะ
แม่นใส่รสจังหอม
แก๊สปานใดดอกเพราะว่ามันนั่นแล้ว
แก๊สอ่อนจักหน่อยติว่าติ
บ่อัน
โอ้พ่นดังไปเตรียมรอเลยทางพุ่น
ปลาแดกเปิดบริสุทธิ์เลยเดะนี่
เอาละบาดนี้
ใส่ข้าวคั่วจักหน่อยวัยรุ่น
ใส่เลยใส่เลย
บ่ได้เป็นอ่อม
นั่นล่ะ พ่อนสิเป็นนั่นว่าติ
อุจุนี่ครับ
ส่วนคำเขานี่คุยหมู่ว่าติ
โอ้ยอ้าปากที่กว้างๆเงยหน้าที่สูงๆคำมันใหญ่ซะแล้ว ที่ของเขาบุบลงยำจั๊วะจั๊วะลงเลย สุดยอดเลย
หิวข้าวแล้วล่ะบ่ปุ๋ย
อุ้ยหันมาบัดนี้จอมันฮ้อนอีหยัง
แก๊สมีตู้เปิดไปทาแล้ว
คักขนาดเลย ผักกระเทียมพร้อมแล้วพี่น้องเอ้ย
รออยู่บ่โดนครับ
ครับ ผักมีตู้ซอยไปถา
มีผักซี่มีต้นหอมหน่อยหนึงแล้วก็
ที่เลิศ
ผักคุณเลิศ
แม่น
คุณเลิศ
พูดว่าเพราะ พี่น้องขัวมันสุกจักหน่อยครับ แต่ว่าก็สุกกันล่ะครับ ตอนต้มต้องขัวให้มันขอพริกขอเกลือหน่อยครับพี่น้อง จังเอาผักใส่ ผักครับ ลง
สามผัก
โอ้ถ้าผักก็ได้เครื่องหม้อแล้วพี่น้องเอ้ย โอ้หอมครับพี่น้องเอ้
หอมห่วยๆหอมผักคุณเลือดนี่ว่ะเนาะเอิ้นสุภาพพะนะเพิ่นว่าผู้อย่างหนึ่งเอิ้นคุณเลือดเด้อ
ย ตัวเดียวอันเดียวครับ หนองงัว
สุดเท่านั้นแหล้วเนาะบ่าวปุ๋ยเอ้ย
หากินยากเด้วัยรุ่น
อยู่บ่โดนครับ
บ่ฮอด3 ทุ่มติเนาะ
โอ้ยบ่ฮอดปานนั้นดอก
ติ
เดี๋ยวบ่โดนเดี๋ยวบ่โดน ล้างมือลัดเลยบ่าวปุ๋ยบัดนี้
ลูบปากรวยเล่นบ่
แม่น
ไหน ตามใจ
ตามทหารเสียได้กินขนมนั่งเฝ้าเลยครับพี่น้องเอ้ย เมื่อเรา2ถุง3ถุงแล้ว กากหลาย
กาแฟ
โอ้เบิ่งเพิ่นนั่งมีแต่ผู้นั่งงามๆเด้เพิ่นน่ะ ไปนี่เนาะหิวข้าวไปเนาะ
เพิ่นอยากเบิ่งอัน
หิวข้าวจ้ะ
ส้มตำพัน
ครับเบิ่งวิธีการส้มตำแม่น้องไผตำกันนะว่าติคือว่าเบาปุ๋ยคือว่าเด็ดแต่ว่าติ
นำสูตรมาจากพระราม2นี่
โอ้บ่ธรรมดาเด้ติ
นำสูตรมาเป็นได้คือว่าซานักซาแหน่แท้แม่น้องไผเพิ่นว่า
จะไปตำขายอยู่ลำปางอ่ะจ้ะ
โอ้
พระรามสองอัน
แม่นครับ
เขามีสูตรครกละ20
เนี่ย
บาท
โอ้เรามีสูตรนะมีขาสูตรนะ
สูตรนี้
ลองเบิ่งลองเบิ่ง
ถ้าเล็บบ่ดีนี่บ่เป็นตากินนะครับมันดูดเล็บหลุดเลย
โอ้ยน้ำลายไหล
เบิ่งอยากจะบอก
แซ่บค่ะ
แม่นครับจวบๆเลยล่ะครับดู
เลยว่าเตี้ย เอามากินน้ำกันนะครับตอนเที่ยงมื้อนี้ครับ
น้ำลายแตก
แม่
หมดแล้ว ออกมาบ่มาน่ะมึงลีลาเนาะ
โอ้โหนี่
ครกใหญ่
แซ่บคักแซ่บคัก ลำแต่แต่เจ้า
ทางนี้ก็ไหลเพราะทางนี้ครับนี่
สิได้เวลาซีมแล้วสิบ่ปุ๋ย
เวลาซีมหน่อย ตัวนี้มันหน่อยครับได้บ่กล้าซีมหลาย <laughs> ย้านเพิ่นบ่ได้กินนำ
<laughs> นิดหน่อยลองเบิ่งว่าติ
ใส่จาน
พันสุดยอดอยากจะบอกเลยเห็นบ่
แซ่บสุดยอดเลยพี่รุ่น
กินนำกัน
เอาเตีย
แซ่บเลย
ใส่ถาดใหญ่กัน
กินนำกัน
กินน้ำกัน
ผู้นั้นลงผู้นี้ลงว่าติ
หลายผู้หลายคน
ชิมบ่
จ้ะ สอนบ่ชิม
ผ่านจางเค็ม ง่ายๆ
มาลองชิมเบิ่ง กินกันแบบใดจะเค็มเปรี้ยวเผ็ดหวาน
เปรี้ยวหวานบ่ครับนั่งเด็ด
หวานอยู่จ้ะ
อันนี้หวาน
บ่ใส่น้ำปลาอีกบ่จ้ะ
อันนี้หวานเลย
น้ำปลาใส่น้ำปลาอีกวันนายคิด
ใส่บักนาวอีกเนาะเพราะว่า
จ้ะแม่น
จี๊ดๆจังหน่อย
มะนาวอีกจักหน่อย
เต็มสูตรข้นๆ
ตามใจลูกค้าได้ไหมน้อง
เป็นยังบ้าปุ๋ย
สุกแล้วครับ
เดี๋ยว
พี่น้องดมบ้างนะ
โอ้ คักไหลไป ได้เวลาครับโอ้หอมผักคุณเลือดหอมกว่าปัว
คักขนาด
สุดเท่านั้นเลย โอ้ท้องฟ้างามอีหลีเนาะมื้อนี้เนาะ แดดแจ่มๆครับพี่น้องเอ้ย
ถ้วยใหญ่พอดี
ถ้วยนี้พอดีถ้วยคนละซองถ้วยใบละ20 บาท
แม่นซะมีนะพี่น้องเอ้ย
โอ้ยหอมห่วยๆของน้องบาปุ๋ย
อุ้ยชัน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 พี่น้อง
ไอ้เจ้าของฉายาเพิ่นมื้อนี้ อาการไข้อยู่ครับพี่น้องแม่น้องไอไข่
อสมไข่
อสมไข่ บ่ได้ออกมานำหมู่บ่สิว่าแม่น้องไอไปไสบ่สิว่าน้องบ่ปุ๋ย
คือบ่เห็นหมดว่าได้เจ้ เอามาธรรมดาแล้วผลมาลาโภผมบ่เป็นโรคคือกันประเสริฐมาวัยรุ่น
แม่น
ถ้าเป็นเจ็บเป็นอันอุ่นก็ต้องรักษาเจ้าของดีๆปรารถนาดีจากอิเอิ้นบ่าวปุ๋ยอีสานบางน้อยเด้อพี่น้องเด้อ
บ่เฮียงบ่ได้อยากให้เพิ่นติ
ปานน้ำมันที่โพสดเด้อเนาะติ สุดยอดแล้วครับกินแกงเห็ดปวกบ้านเฮาเนี่ย
หากินยากคือกันกับอันน้องงัวแล้วว่าติมื้อนี้มีแต่แนวหายากๆอันพอกัน
พอดีครับ
แต่แนวอาหารเลือดรสทั้งนั้นเลย
มาถึงพอดี
แม่นครับ โอ้ยตำหูกระปุ่น
มีแมงวันเลย
แมงวันก็มีครับธรรมดาเนาะ เอาขึ้นบัดนี้หาบ่นั่งบ่เซา บุยหาบ่นั่งบ่เซาบัดนั้นก็ลงสิว่า <laughs> อ่ะ
ขึ้นแล้วนะ ขอบคุณค่ะ
จับจองตีนาง
เอาขึ้นเลยครับ ขึ้นไป
ขึ้นรุ่นถือขวยมดแดงเด้อ
คืออยู่เบาปุ๋ย เอาเบาปุ๋ยก็ขึ้นไป
ไม่ยากดอกเดี๋ยวล้างพี่ดอก
ไม่ว่าถอดได้เพีย
โอ้ โอ้ยามนอนก็สิบ่ถอดบ่นี่
ได้ค่ะก็ได้วัยรุ่น
โอ้ยันบ่ขาวว่าติ
ก็เพิ่นนอนหน้าจะนอนก่อนล็อกเท้า
โอ้ยคักหลาย
ล็อกเท้าไหม
ต้องทำไม
ขอบคุณหลายๆที่เป็นฝากมาให้
เอา
ขึ้นมา
ขึ้นบัดนี้เบาปุ๋ย
บ่ปุ๋ยบ่ไปนั่งทางนั้น
อันนี้ของเด็กหน่อยยามได้เอา
กินบ่
ไปกินขึ้นไปเลย
เอาขึ้นน้ำกันหมดเลยแหย่
ขึ้นมาที่ดอกคันคือพับแล้วก็โอ้ยอย่าลืมจับดินให้แน่นๆเด้อว่าติ
จับดิน
จับดินให้แน่นๆครับ
ล่มวะ
ไม่ยากดอกมันยิ่งขึ้นเครื่องผู้ชายที่อยู่ล่างหรอก
เออ
แฟนจริงเหรอ
ให้เกียรติมันบ่ปุ๋ย
แม่ให้เกียรติ
เอา นั่งเขานั่งมีตัว
วัยรุ่นนางไทยล่ะ
บ่ยากดอกวัยรุ่นนี่
คนขึ้นทางไหนตัว
นี่แล้วยืนเราได้กินได้หลาย
จวดแมนวัยรุ่นยืนเอาถอยเอาถอยยับถอยยับบ่ก็ได้ดอก
ยืนกินได้หลายนั่งก็ได้ กินได้หน่อย
แม่น
ถอยยับถอยยับจังย่อยไง
ตอนไปทางตามไปทาง
ยืนกินได้หลายกว่า ซ่อนนี้ด้วยนะซ่อนนี้นะ
ตัวพี่มาก่อน
โอ้ยคือ ส่วนว่าหมาดอกส่วนมันยาวโพด มื้อนี้มันต้องกินกับพวก ข้าวแกงเนาะกินข้าวแกง
อาหารไทยดิ
ไปเจ้า
เจ้าครับเพราะว่า
มาเด้อพี่น้อง
ให้แขกกินก่อนเลยพี่
มาเด้อพี่น้อง
มาเด้อจ้ะ มีแต่แนวหากินยากๆเด้อ
มีแต่แนวหายากพอกันสุดยอดของอาหารแล้วครับ บ่ว่าสิเป็นเห็ดปวกบ่ว่าสิเป็นอันน้องงัวเนาะ
อายุมันออกอยู่ขางมันทางคนไปพ่อพะนะ
โอ้ เอามันก็น่าว่าเดียว
ครับหมายต้นจะเคียงนะ
แซ่บ
ซิเบิ่งซิเบิ่งครับ
บ่ซิมเรากินเลยดอกไปยังรุ่น
แกงเห็ดปวกครับนี่ท่าน
เห็ดเพาะ
มาเด้อ ตากล้อง
อยู่ว่าซั่นว่าสีเด้อว่าเดียว
คือบ่ขึ้นมานั่งหัน
ยืน
ให้กินได้หลายเหรอ
จึงกินได้หลายเนาะหมู่ยืนสิได้เปรียบเด้อว่าเตี้ย สิแต่มันบ่ก็บ่บ่ได้ติเว้าให้ดูดีซื่อดอกมันบ่มีบ่อนขึ้นว่าเตี้ย
ยังอยู่
อ่ะเลียวแขนยาวๆครับ
พ่อใหญ่มากินมาจ้า
กินอยู่ครับเอาเลยเอาเลยเส้นแสบก่อนเลย ต่อให้ต่อให้ครับ
ก็โดนมาได้เรียบไป
หยิบต่อหนึ่งต่อสองบ่ได้เด้อว่ามันมวยยกขาเด้อว่าเตี้ย ก็มาเอาเบิดอีหลีตัวนี้ว่าเตี้ย
เราต่อไป
แกงให้ปวกเด้
กำเขาเรา
แขนยาวๆเด้อ
เราใส่ออก
เอาใส่คำใหญ่ๆบึบบับบึบบับเข้าเดียวเด้อไปรุ่น
ก็แล้วชวนๆอยู่กับบวช ห่อน
อย่าเด้อติอย่าหลงทางไปเด้อแกงบักบวบนั่น ฮ้อนโดนอีหลีเด้อ
อีหลีเด้
ตัวต่อไปมันจะห่อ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 เนี่ย
แซ่บ
ห่อใครเด้อบ่ผงฟากใส่กันหลงข้าวแม่น โอ้บางเทียมันฮ้อนอีหลีก็อดบ่ได้อีหลีเด้เนาะมันฮ้อน คนเฮาบางเทียมันโอ้ปากโป้งไปพุ่นเด้หลงข้าว
แกงให้ปวกผู้ยืนนี่เลยสิถึงนอเด้แขนยาวๆเด้อ
แขนยาวๆเอาบ่เสียลองตักเมืองจักซ้อนก็ได้
ยำปูยำแห้งเลยอยู่แต่ละเห็ด
เตี้ยโอ้อยู่กับแม่น้องไผเอาเกียร์ใส่สองซ้อนพุ่นน่ะเพิ่นว่า เพราะว่ามัน
ยาบ่ทันล้างเด้ยาแซ่ไว้ซื่อๆปะนะว่า
ผู้นี้เอาซ่าวไปเอาเลยบัดนี้
บ่ไปล้างหลายน้ำอยู่
เตี้ย
ใช่อยู่ว่ามันเห็ดทะเล
เป็นหยังว่าซั่น เฮ็ดทะเลมัน
มันสี
โอ้ โอ้
สีสีคือเฮามา
โอ้ โอ้ สูตรสีๆว่าติ
แมงวันอยากนำ
แมงวันก็อยากนำเนาะ
ไปหอนบอกเฮ็ดงานบอกเพิ่นฟังให้เด้อครับ โอ้ไปมาแล้วอีสานบางหน่อยเห็นเรากินแซ่บแซ่บ
คนติดตามหลายอยู่โรงงานว่าเขาก็ไปว่าไปคือบ่บอกกันอีกจังว่า
บ่ได้ว่าได้ติโอ้ยไปจังได๋บ่อนส่งข่าวกันนี่เนาะว่าติ
ไปนำอยู่จังว่า
ไปฮอดจะรูปยืนทีวีอยู่ติ
เอาว่าติ ไปที่เหิงว่าติ อีกบ่โดนก็บ่หลายมื้อนะครับก็สิเห็นทาง YouTube พุ่นล่ะเนาะทางแฟนเพจทาง YouTube เอากินกับมีไงพี่น้องเอ้ยแซ่บๆนำกันมาเด้อแฟนคลับสุหมองสุบ่ล่ะครับ ผู้มักแกงเห็ดปวกผู้มักอัน อ่อมน้องงัวก็มากินนำกันแซ่บๆครับ กินข้าวเที่ยง โอ้ยเบาปุ๋ยเฮ็ดนี่บ่ต้องห่วงดอกเพิ่นนี่เฮ็ดได้กินนี่บ่อยากจะบอกโลดว่าซั่น เพิ่นว่า เฮ็ดแซ่บ ตลอดแล้วเพิ่น เบาปุ๋ยไปไสนอคือมีซีรีส์เนาะ
ไปเที่ยวอยู่ครับ
โอ้ไปเขียนงัวอยู่บ่โอ้เพิ่นนี่บ่ธรรมดาแล้วครับเอ้า
จากกำลังทำงานอยู่
บัดว่าเนาะ
ยามดูสูบเก็บ
อย่าเข้ามาใกล้ได้ช่วงนี้เคียงจักรกำลังทำงานอันตรายเดียวว่าเตี้ย
บ่แม่แอมที่ออกกล้องบ่
บ่บอกเนาะได้ก็ขอบคุณแฟนคลับสุหมองสุบ่แล้วครับที่ติดตามที่ชมอีสานบ้านดงน้อยขอบคุณทุกกำลังแรงใจแล้วครับขอบคุณทุกคอมเมนต์ครับ คลิปนี้มื้อนี้วัยรุ่นพร้อมทีมงานพร้อม FC จากทางไหนครับ ชลบุรีเนาะครับ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ สวัสดีครับผมสวัสดีครับ เอาละครับก่อนจะกลับ FC ครับ
ของฝากนะครับ
ทีมงานอีสานบางน้อยก็มีติ๊กเกอร์เนี่ยครับมอบให้กับทีมงาน FC จากชลบุรีครับ
ไปติดดากครับ ติดดากรถเด้ ครับติดท้ายรถครับ
ติดไซก็ได้
แม่นครับ ขอบคุณหลายๆเด้อครับที่มาเยี่ยมมายามครับผม ไปครับ
ขอบคุณจ้า
ปีใหม่เด้อยังบ่ได้กลับมากินขวดหนูกันครับช่วงปีใหม่ไปกีกาท่านว่าเนาะบ่ปุ๋ยอยากกิน
ค่ายรีสอร์ท
โอ้กันค่ายรีสอร์ทแม่น อีกบ่โดนครับครับผม
คันไข่
ได้ก็กลับบ้านเดินทางปลอดภัยเด้อ ครับผมครับครับสวัสดีครับครับผม
จ้า
ครับไม่กินตำหุงไม่อยู่
ครับ
แซ่บบ่ครับผมแห้งไงฟังเนี่ย
ครับแซ่บอยู่
ครับ
แซ่บ
เราบ่สลับบินมาแต่พระรามสอง
สั่งตรงมาต้อนรับอัน FC จากชลบุรีเนาะ
ลำเรื่อยๆครับ ช่วยเราคิดพออีสานมาหน่อยเด้อ
ครับครับเดินทางปลอดภัยครับ
จะมาเล่นมาได้เด้อ
ถึงรางวัลที่หนึ่งเด้อวันนั้นแม่วันศิลว่า โอ้ยบ่ปุ๋ยบนท้องฟ้านี่
สีขาว
เป็นกลุ่มแมนสีขาวกับสีนั่นเนาะสีขาวกับสีขาว
ออกเขียวๆอีกหน่อย
แมน งามงาม บรรยากาศมื้อนี้ถือว่าฮ้อนแดดอยู่แน่อยู่เนาะบ่าวปุ๋ยเนาะ เต็มเต็มอยู่
แดดฝน
เอาโยกซ้ายโยกขวาผ่านเลยล่ะครับ เดินหน้าอีกเที่ยหนึงก็แม่นจวด ใหญ่ออกจักน้อยๆมันก็สิได้โค้งได้ง่าย มันค่ากับกกใหม่นำซื่อๆดอก ไปเดินทางปลอดภัยเด้อ สุขๆมันๆ ร่ำๆรวยๆ อยู่ดีมีแฮง